ใจตามน่ารักสวย
ไม่กี่ปีเลย
โอ้ ย
อ่า
ว่าขนาดอืม
ก่อนก่อน
อืม
ต้องมีเสียงด้วย
เอาของเสด็จ
ขนาดเงียบๆไปกินข้าวปุ้นนะคะเงียบๆไปกินข้าวปุ้นอืม
แรงเจ๊ ไม่ไม่หนูมีนะหนูอยู่แต่ตอนนี้
ใช่ครับ
อืมข้าวปุ้นกับตะเกียบค่ะ
น้ำยายังเนี่ย
ไทยจีนลาว
โอ้แสบครับ
โอ้ยแจกคุณถามฉันค่ะ
ฉันตอบเองฉันเลยนะฉันลักษณะการคิดว่าฉันว่าไทยจีนลาวก็ต้องคิดว่าฉันตอบแบบยาวว่าแมนเด็กเออ
แซ่บแซ่บแซ่บน้ำยาเหล้าเนี่ย
แม่
เออคนนะเออ
ให้ติดเรา
เอาแต่ละกะทิเด้
นั่นเห็นไหมก็ยังว่าไทยจีนลาว
น้ำยา น้ำยาปลาแต่ว่าใส่เป็นทำเป็นน้ำยา
แม่ยีรู้ไหม
เออเห็นไหมไทยจีนลาว
กะทิ
ตอนไปทำเล็บน่ะ
ถูกแล้ว
เห็นว่าเล็บแม่แบงค์น่ะสวยเขาทำก่อนแล้วเห็นเล็บเขาสวย
ไปไปไป
จะไปทำคือเขาก็เกรงใจกลัวรู้ว่าไปทำร้านเดียวกัน ก็เลยเอาสีเล็บเขาน่ะไปทำเล็บตีนเราก่อน
เดือนเดือนออกจากโรงเรียนอย่างสบายสัก
ก็ตัวเขาแหมหัวใจเขาแบบ
ตุ๊กตุ๊กตำตำ
เขาจะให้กูว่า
นี่เธอไปซื้อไปแล้วเธอก็เปลี่ยนหน้าจอ
ผมว่าตอนนี้เป็นปีเหรอครับ
ปี
สองปี เปลี่ยนได้สองเครื่อง เปลี่ยนได้สองครั้ง
ประกันมันผ่อนได้นะ
เออใช่ประกันได้
ประกันก็ผ่อนได้ด้วยเกม
ใช่ใครได้แบบ
นี่นี่โต๊ะกันเป็นจุด
อันนี้น่ะคือ
โต๊ะซาเล้ง
อันไม่ถ้าตกถ้าตกอันเนี้ยหน้าจออันเนี้ยคือซ่อมได้ปีละสี่ครั้ง ถ้าถ้าเปลี่ยนอะไรอะซ่อมได้ปีละสี่ครั้งแต่ถ้าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเปลี่ยนได้สองเครื่อง
ปีละสองครั้ง
แอน
บางทีมันบอกให้ไปเปลี่ยนอยู่ก็ไปเปลี่ยน
แล้วว่าไฟเนี่ยมันเปลี่ยนมันแตกทุกปีแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนว่าเขาไม่ได้มาถ่ายข้อมูลนะเอาแต่เครื่องเปล่ามาให้เรา
แมน
เราต้องถ่ายข้อมูลก่อนมันไม่ได้ทำศูนย์เขาจะมาส่งให้อยู่บ้านเลย ไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์เลยถ้าเครื่องเขามาส่งให้ใช่
มาแบบว่า ตอนสดน้ำเนี่ยซอสนี้ไปอย่างนั้น
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาไปให้เราอยู่ศูนย์เลยเขาส่งมาอยู่บ้าน
โอ้ ซอสนี้ไปถือ
อืมเธอถามดีๆเด้อแต่ของเต้เป็นแบบนี้
ตอนนี้ยางนี่ นี่โซดังเนาะ
ไม่
สดว่าแซ่บสมสดแปลว่าหันเนี่ย
ถามเขาว่าหนูไม่อยากไป
แล้วเขาบอกว่าไง
เอ อเนี่ย
เขาที่บ้านได้ไหมเพราะว่าหนูไม่อยากมามันไกลหนูมาจากร้อยเอ็ดเขาบอกว่าไม่ได้ต้องมารับเอง
อ่า
เอาเหรอแต่ของแต่ของเต้
ไปไปที่
มา
น่ะมัน
เราไปแจ้งเคลมนะต้องทำใบเสร็จที่เรา
แก็บไร
เออ
จ่ายแล้วก็ให้เรา
ว่าตอนนั้นมันบอกว่ามาหน้าเปลี่ยนเครื่องเลยเดี๋ยวเลยเปลี่ยนเครื่องให้มันบอกว่าก็ส่งให้อยู่บ้านบ้าน
เอากินเนื้อย่างต่อนะนะ
บอกเครดิต
นั่งอยู่เด็ก
ฮะ
พยาชาติ
เนื้อย่างต่อ
โอ้ย
มันบอกว่าให้ทรงหอดมันมันทรงเหมือนหอดหนาบ้านมันวางสี่แหละของฉัน
เหรอ น้องมันบอกว่าไม่ได้ต้องมารับเอง
บรรยากาศข้างหลังกับโอ
เพราะว่าความหมายเธอมันถามว่าไงเพราะว่า
้
นี่เหรอ
ให้เขาถ่ายข้อมูลให้อยู่ศูนย์ที่เกียจทำเอง เออ ให้เขาทำให้
กระทะเกาหลีคุณนั่นก็เรียกหินอ่อนแท้จากเกาหลี
กระทะกระทะเขาดีจะใส่ใส่มือหยิบอ่ะ
เออ แต่คนอะเกาเกาเหลา โอป้า
อืม
มันบ้าที่ได้หรอ
โอปากี้ โอปากี้ อันไหนบอกเอาก็ไปตัดออกเอาเราก็ไปผ่าเอาไหม
ไม่มันเสียงเสื้อซ่าเสื้อซ่าแม่
ดีแล้วดีแล้ว
บรรยากาศมันเป็นบรรยากาศเดี๋ยว
เสียงเงียบๆแล้ว
ก็โทร
ไม่เขาจะไปตัดเสียงแล้วเขาก็จะไปพากของเขาเองได
ไป้หาพอเราบอกผม
แล้วเสียงเหรอค่ะไม่ได้อรรถรสบอ
ถ่ายเลยค่ะพี่หลอก
ไม่ไม่ไม่เอาแบบดิบๆเนี่ยตรงนี้แหละ
เอาเจ็ดตายแล้ว
ไม่ต้องตัดเลย
เหรอ
อืม
ลองแบบเด็ดดิบแบบเน้นความเลี้ยวเหรอ
ได้
ไม่ได้หมาล่าหมาล่า
หาล่า
หมาล่านี่หมาล่า อันนี้อันนี้เสือ อันนี้เสือกี้ อันนั้นหมาหมาล่า
พอค่ะเห็นว่าพอมันนั่งผ่านมันบอกค่ะ
บ๊ายบายครับ พอแล้ว
อะไรนะคะ?